คนชอบอภินิหารนะสำหรับผมนะบอกตรงเลยนะ ผมไม่เชื่อเรื่องหนังสือพุทธวัฒจนนะพุทธวจน ผมเรียกอย่างนี้เพราะมันไม่มีพุทธวจนะมาตั้งแต่แรกแล้วนี่จริงๆ ทำไมไม่มีพุทธวจนะผมไม่นับถือเพราะอะไร เพราะหนังสืออะไรก็ตามที่ทำให้มนุษย์แตกแยกคือทำให้ทำสังฆเภททำให้คนตีกันผมไม่นับถือทุกประเภท หนังสืออะไรก็ตามที่เอามาอ้างมั่วซั่วนะที่อ้างเกี่ยวกับความเชื่อไอ้นู่นไอ้นู่นผีไอ้นี่เปรตนะหมอดูเป็นเปรตอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เขาห้ามสงฆ์ไว้นี่เขาไม่ได้ห้ามประชาชนธรรมดานี่แล้วไปตีความมั่วซั่วแล้วสุดท้ายตัวเองก็เสียหายเอง นะ ไม่เคยนับถือเลยหนังสือเหล่านี้ นับถือแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกอย่างเดียวแล้วพระไตรปิฎกก็ไม่เคยเขียนไว้ ขอบคุณนะครับขอจอไปแล้วนะ จริง ผมไม่นับถือเลยหนังสือพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับผมเลยเอามาผมเขวี้ยงทิ้งหมดขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มนะ ผมเขวี้ยงทิ้งหมดทำไมเขวี้ยงทิ้งอ่ะ บอกว่าจะไปนับถือได้ยังไงอ่ะหนังสือทำสังฆเภทหนังสือที่ทะเลาะทำให้คนทะเลาะกันแม้กระทั่งคนแต่งลงนรกไปแล้วอ่ะ แต่ง5 เล่มลงนรกเองนะแต่งเองลงนรกเองนักเลงพอ เรื่องจริง นะ คนแต่งอ่ะคนแต่งชุดแรกเมื่อ30 ปีก่อนอ่ะ ผมเคยเจอนะหนังสือของแกนะ มันอ่านแล้วมันก็รู้สึกยาก อ๋อได้คำตอบที่พอใจแล้วเมื่อวานขอบคุณมาก นะเมื่อวานเนี่ย จะเล่าให้ฟังนะ ไอ้ถามว่าทำสังฆเภทเนี่ยทำให้หมู่มนุษย์หมู่ปวงชนและมหาชนและหมู่สงฆ์แตกกันเนี่ยทำสังฆเภทอย่างเงี้ยผิดไหมผิดเต็มตัวเลย นะผมยังจำได้เลยพระโมคคัลลานะไปเจอเปรตหมูที่เขาคิชกูฏ โดนไฟเผา นะ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าปัญหามันก็คือนี่ปัญหามันก็คือว่า คนเราเนี่ย เขาบอกว่าการตั้งใจมันดีนะดีแต่การทำสังฆเภทหรือการทำให้หมู่สงฆ์หรือหมู่มหาชนแตกกันเนี่ยเป็นความผิดมหันต์ นะ อาจต้องลงนรก ชั่วกัปชั่วกัลป์ไปอีกนานแสนนานเลยแม้กระทั่งพระศิวลีเองก็ยังปฏิเสธมหากุมพีนรกไม่ได้ทำไมล่ะ ตัวเองทำผิดเนี่ยไปล้อมเมืองเขา7 วัน 7 เดือน 7 ปี จึงต้องไปอยู่ในท้องแม่7 วัน 7 เดือน 7 ปีแล้วแถมต้องลงไปอยู่ในมหากุมพีนรกโอ้โหนาน นาน จนองค์สมณโคดมมาตรัสรู้ถึงจะขึ้นมาได้นี่เรื่องจริง พระสารีบุตร ถามท่านไงว่าไปอยู่ที่นั่นมานานรู้สึกเป็นยังไงมั่งท่านบอกว่าทรมานไม่ลงไปแล้วล่ะบอกเงี้ยไม่ลงไปแล้วมันทรมานจริงๆถามว่าเพราะอะไร นะเพราะผมบอกเลยนะการทำให้หมู่สงฆ์นับจาก2 องค์แตกกันเนี่ยผิดตั้งแต่แรกแล้ว